คนที่บ่นว่าเงินไม่มีเขาไม่มีจริงๆไหม สวัสดีครับไอซ์มากาลีครับ
สวัสดีค่ะ มาบอก MI Gallery ค่ะ
ก็วันนี้กับช่วง เอ็ม ไอ
มองโลก เย่
อ่ะนะ เอ็ม ไอ มองโลกนะก็จะเป็นรายการที่เราจะเอาหัวข้อของกระทู้ต่างๆมา เพื่อเอามาตอบกันนะเนาะในความคิดของพวกเราเอง ซึ่งถ้าทุกคนมีความคิดอะไรหรือแบบรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลย
ใช่ เพราะการมองโลกเนี่ย มันก็อยู่ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนเนาะที่จะเหมือนหรือต่างกันก็ได้
ใช่
อยากให้ทุกคนมาแสดงแบบความคิดเห็นด้วยกันเนาะ
อืม
จะเห็นเหมือนเห็นต่างไงพวกเรารับฟังหมดเลย
ใช่ เอาล่ะเอาล่ะเรามาเริ่มกันที่คำแรกคำถามแรกกันดีกว่าเนาะ
อืมอาสิ
ร้านค้าที่รับแต่เงินสดไม่เสียดายลูกค้าบ้างเหรอครับ
อืม จริงๆเราก็ไม่ได้เปิดร้านเนาะ แล้วส่วนใหญ่แบบร้านที่เราเจอเขาจะรับโอนบ้างรับทั้งโอนทั้งเงินสด แต่ก็มีร้านหนึ่งที่รับแต่เงินสดเหมือนกัน
อืม
แต่ก็แบบเขาที่เราเห็นนะเขาก็ไม่ได้เสียฐานลูกค้านะ
ใช่ ก็ยังมีลูกค้ามาแบบซื้อของเขาตลอดตลอด
หมดเลยไปไปไปไม่เคยทัน
ใช่ ใช่ปะไม่เคยทันเลย
คือร้านเป็นร้านหมูปิ้ง คุณยายเขาไม่มีโทรศัพท์
อืม ใช่ ใช่
ก็เลยแบบว่าแล้วทีเนี้ยลูกค้ามาซื้อของร้านแกเยอะมาก
อืม
เอาง่ายๆขายขายขายแปดโมงสิบโมงหมดแป๊บเดียว
อ่าใช่ไอ้เคยไปซื้อครั้งหนึ่งนั่งรออยู่ครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้
คนเยอะมาก
ใช่คนเยอะมาก
แบบหรือว่าตอนแรกนึกว่าพี่ไอหายไปไหนไปนั่งรอหมูปิ้ง
อืมนั่นแหละ
แต่แบบคุณยายเขาทำอร่อยจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่ามันขึ้นอยู่กับร้านที่ขายของที่ขาย
อืม
อ่าลูกค้าฐานลูกค้าที่จะเข้ามา
อืม
ด้วย ก็คือถ้าของเราดีจริงอร่อยจริง เงินสดเขาก็พร้อมให้เรา ต่อให้เราไม่รับโอนก็ตาม
ใช่ ใช่
หรือไม่ก็แบบถ้าเป็นของที่แบบอย่างเช่นอ่าร้านร้านที่ขายของเบตเตอร์เล็ดขายแบบโชห่วยหรืออะไรเงี้ยขายของต่างๆเงี้ยแบบถ้าไม่รับโอนเงี้ยอาจจะหาลูกค้ายากเหมือนกันเพราะแบบร้านอื่นก็มีอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
อืมแล้วพี่ไอคิดว่าไง
ใช่ อ่ะสำหรับผมไอ้นะไอ้ถามว่าแบบเออถ้าในมุมมองที่ไอ้เคยเปิดร้านแบบเคยเคยทำงานในร้านด้วยอะเคยทำงานในร้านมาก่อนถามว่าแบบการที่เราไม่รับแต่เงินสดอะไม่รับแบบโอนอย่างเงี้ยเราเสียดายลูกลูกค้าบ้างไหมแล้วก็คือไอ้พูดตรงๆคือไอ้เสียดายนิดนึงที่ว่าแบบลูกค้าบางคนคือเขาไม่ได้พกเงินสดจริงๆอย่างไอ้ก็ไม่พกเงินสดอ่ะก็เลยแบบเราอาจจะแบบเสียลูกค้าไปเพราะแบบเยอะอะเพราะช่วงนี้เพราะหลังๆมายุคเทคโนโลยีใช่ไหมคนใช้การโอนกันเยอะขึ้น
อืม อืม อืม
อืมซึ่งแน่นอนว่าคนพกเงินสดก็จะลดลงเหมือนกัน
อืม
ถูกปะอ่านั่นแหละก็เลยทำให้แบบอาจจะเสียฐานลูกค้าในระดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งจัดเป็นว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายมากๆแต่ถ้าไอ้กับรู้สึกว่าถ้าเรามีคุณภาพหมายถึงว่าคุณภาพของสินค้าที่ดี
อืม
ก็ไม่อาจจะไม่เสียฐานลูกค้าอย่างเช่นร้านหมูปิ้ง
ที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้
ใช่ไหมที่ใช่อ่ะคือไอ้อะโดนลงทุนนะคือไอ้เป็นคนที่ไม่พกเงินสดเลย
อืม
อ่ะไอ้จะลงทุนไปกดตังค์แล้วเกินกลับมาซื้อทุกครั้งเลย
อืม
อืม
แบบแล้วก็จะแล้วทำไงดีกับเงินที่เหลือนะ
ใช่นั่นแหละ
แต่ว่าร้านร้านคือแบบถ้าของเราดีจริงๆอ่ะเราก็พร้อมจะทุ่มเดินไปกดตังค์แล้วกลับมาซื้อให้เขาก็ได้
ใช่ ใช่ โอเคนั่นแหละครับผม
อ่ะคำถามต่อไป
คุณว่าไหมทำความผิดเพียงครั้งเดียวถึงชนะความดีเป็นพันครั้งได้ล่ะครับ
อืมงั้นขอตอบก่อนแล้วกัน
อืม
อ่า หลายๆคนอาจจะน้อยใจเนาะว่าแบบอ่ะอย่างเช่นเราทำดีมาตลอดเลยแต่เราแบบอาจจะทำผิดด้วยความไม่ตั้งใจอยู่ครั้งเดียวครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ แบบอย่างเช่นแบบเราทำดีมาตลอดเลยแต่แบบทำผิดแค่ครั้งเดียวแบบว่าอ่ะอย่างเช่น
อืม
อาจจะแบบคนอาจจะเห็นว่าเราทำผิดแต่จริงๆเราอาจจะไม่ทำผิดก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมัน คนเราอ่ะ มันน่าแปลกตรงที่ว่าคนเราจะจำสิ่งที่ไม่ดีได้มากกว่าสิ่งที่ดี
อืม อืม
เพราะว่าไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่า <coughs> พอ เราเหมือนทำผิดอะแล้วคนเราจำที่สิ่งไม่ดีได้มากกว่า มันก็เลยกลายว่าคนจะจำในสิ่งที่เราทำไม่ดีมากกว่าสิ่งที่ดี
อืม
สำหรับเราคิดงั้น ก็เลยบอกว่าต่อให้ทำดีเป็นพันครั้งอะแต่ว่าทำผิดครั้งเดียวมันก็ คนก็จำแค่ความผิดเนี่ย
อืม
ถ้าความผิดนี้มันใหญ่มากพอ
อืม อ่ะในมุมมองไอ้นะที่บอกว่าทำไมทำความผิดครั้งเดียวเนี่ยถึงชนะความดีพันครั้งได้เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะในจริงๆแล้วในกับการจดจำของเราอ่ะเรามักจะจำสิ่งที่แย่ๆได้
อืม
เพราะว่าสิ่งที่แย่ๆมักจะ impact กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราเสมอ
อืม
อ่ะอย่างเช่นว่าเราสะดุดตกบันได
อืม
ถูกไหมเราก็จะจำว่าอ๋อที่หลังเวลาลงบันไดเราก็ต้องลงแบบ ช้าๆระวังระวังใช่ไหม
ระวัง
อ่ะแต่ถ้าเราขึ้นลงบันไดพันครั้งเราจะจดจำไหมอ่ะ เราก็ไม่เคยจำถูกปะแต่ว่าตกบันไดครั้งนี้เราก็จำว่าแบบอ๋อถ้าตกบันไดทำงี้งี้นะอ่ะมันอาจจะไม่อยู่ในการจำในรูปแบบของ
ก็ไง อืม
ความเจ็บหรือไม่ก็แบบเราตกบันไดไปยังไงอ่ะ
อืม
อืมแต่มันจำที่ว่าถ้าเราตกบันไดเราจะเจ็บ
อืม
อืมแค่นั้นเอง
หรือไม่มันก็จำความรู้สึกตอนนั้นไว้ได้
อืม
ว่าแบบเราตกบันไดแล้วเรารู้สึกเนี้ยเรากลัวก็ได้
ใช่ อืมถูก
แต่ว่าอันเนี้ยมันคือความผิดที่ว่า ถ้าคนส่วนใหญ่ที่มองต่างหาก
อืม
ที่มองเราเนาะ
ใช่
ก็คือ ก็อย่างที่บอกคนเราจำสิ่งดีๆแล้วสักพักเราก็จะลืม
อืม
แต่ว่าเวลาทำผิดเนี่ยข่าวมันจะพูดขึ้นเรื่อยๆประโคมขึ้นเรื่อยๆบางทีอะเนาะ
อืม
หรือไม่ก็แบบบางทีเราทำอะไรเงี้ยเพื่อนจะเอาไปพูดเงี้ยไม่ว่า
ใช่
รวมรุ่นกี่รอบกี่รอบก็จะพูดถึงแต่เรื่องเนี้ยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ลืมเพราะว่ามันเป็นแบบ
อืม
สิ่งที่อยู่ในความทรงจำซึ่งมันเป็นก็แบบบางทีก็บางคนก็จะจำเป็นเรื่องตลก
อืมใช่ อืม
บางคนก็จะแบบเอ้ยมันแย่ว่ะจำไว้เก็บไปพูดอะไรเงี้ย
อืม
มากกว่า
ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าความจำ ต่อให้ทำดีไปพันครั้งจำทำแย่รอบเดียวคนก็จำได้
ใช่ เอาล่ะข้อต่อไป
อืม
คนที่บ่นว่าเงินไม่มีเขาไม่มีจริงๆไหม
ก็ให้พูดตรงๆ ถ้าเกิดว่าสมมตินะ เราบ่นๆว่าไม่มีตังค์อะไรเงี้ย มันจะมีอยู่หลายๆสาเหตุ อย่างหนึ่งคืออยากยืมตังค์ สองไม่มีจริงๆ สามมีแต่อยากบ่นไม่มีเป็นงั้นแหละ จะได้ไม่ขอยืมเรา
ไม่มีตังค์
ใช่ไหม ก็คือเวลาสมมติเพื่อนมาถามว่ามีมีตังค์ให้
ใช่
เออเนี่ยเป็นไงบ้างสบายดีไหม มีตังค์ใช้หรือเปล่าก็ไม่มีเลยว่ะ จะให้เหรอ
เออ
เพราะมันจะการว่าเขาจะได้ไม่ยืมเรา
ใช่
แต่ของแต่ของเราคือบ่นไม่มีตังค์กับที่บ้านว่าแบบเออไม่มีหรอกอะไรเงี้ย
อืม
ก็แค่พูดเฉยๆว่าไม่มี เพราะ
ใช่
โดยส่วนตัวเราไม่มีจริงเพราะว่าตังค์ในบัญชีเรา แบบว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กดออกมาแล้วก็แบบไม่มีแอปธนาคารด้วย
ใช่
ไม่ใช้เลยเลย ก็เลยแบบไม่มีไม่มีตังค์จริง
ใช่ อืมใช่
แต่ให้ให้มาก็ไม่มีบัญชีเอาอยู่ดีอะ
ก็ใช่
<laughs> อ่ะพี่ไอ้อะ
เออสำหรับไอคือไม่รู้ดิไอก็บ่นว่าไอไม่มีตังค์อยู่ประจำอะนะ
อืม
คือต่อให้ไอมีตังค์ก็บอกว่าไอไม่มีตังค์ เพราะว่าไอรู้สึกว่าแบบ เอ่อปริมาณการใช้เงินของไอแบบมันมันค่อนข้างที่จะเยอะอ่าในแต่ละเดือนอะเนาะ
อืม
ซึ่ง พอมันเยอะแล้วอ่ะเอ่อไอก็ต้องแบบค่อยๆแบบบริหารเงินดีๆใช่ไหม
อืม
ซึ่งแบบพอบริหารเงินปุ๊บทำให้เรารู้ว่าแบบเฮ้ยเรามีเงินใช้ที่แบบใช้จริงๆอ่ะมันน้อย
อืม
หมายว่าใช้ฟุ่มเฟือยอ่ะนะมันค่อนข้างน้อยอย่างเงี้ยเออ
อืม
ก็เลยแบบว่า พูดตรงๆอะมันก็ไม่มีตังค์จริงๆอ่ะ
ก็ไม่มีจริงๆไม่มีตังค์ให้คุณยืมจริง
อืม ใช่แต่คนยืมจริง
ๆอ่ะ
ๆอ่ะ
คำถามสุดท้าย
ข้อสุดท้ายอันเนี้ยมาจาก Reddit
เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
อ่ะ
What are some unspoken rules that everyone should know อ่ะอันนี้ก็จะหมายถึงว่าอะไรคือกฎที่ไม่ได้พูดแต่ทุกคนรู้
จะหมายถึงว่ามารยาทในสังคมอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ว่ายังไงดีอะ มันเหมือนกับว่าแบบ เป็น อ่ะถ้าตามอันนี้นะหมายถึงว่าสิ่งสิ่งที่เราไม่ได้พูดว่ามันเป็นกฎอะอาจจะเป็นมารยาททางสังคมก็ได้หรือสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานสังคมก็ได้หรืออะไรแล้วแต่นะ
อืม อืม
ที่ทุกคนรู้อยู่แก่ใจอะ
อืม
แต่ว่าแบบเราไม่ได้บอกเราไม่ได้บอกว่ามันมีกฎอันเนี้ย
อืม
อืมอืมอืม
อ่ะอันนี้พี่ไอซ์ก่อนเลยอันนี้คิดไม่ออก
ก็เอาจริงๆนะหลังจากที่ไอ้กับปางพยายามคิดมาร่วมแบบสิบนาที
อืม
อ่าก็พบว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วอะนะไม่ว่าจะเป็นกฎไหนก็ตามอ่ะ อ่ายังไงก็ตามก็มีการพูดถึงหรือการเขียนถึงอยู่แล้วมันแทบจะไม่มีทางที่จะไม่เป็นกฎที่เรารู้อยู่แก่ใจด้วยตัวเองอ่ะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันก็มีการเขียนบอกทุกที่แต่ว่า อืมก็เคยอ่านนิยายมาเรื่องหนึ่งเนาะ ซึ่งอันนี้พี่ไอซ์เคยอ่านเคยเล่าให้ฟังด้วยเคยเล่าให้พี่ไอซ์ฟัง
อืม
ก็ก็เรื่อง ที่ติดอยู่นั่นแหละก็มันเป็น เมืองเมืองหนึ่งแล้วกัน
อืม
อนุญาตให้ฆ่าแบบว่า อนุญาตให้ฆ่าคนได้แต่ทีนี้มีคนจะไปฆ่าคน
อืม
เขาบอกว่าอนุญาตให้ฆ่าคน แบบว่าเหมือนก็เมืองเนี้ยอนุญาต แต่ไม่ได้อนุญาตอะ
อืม
เข้าใจอารมณ์ใช่ไหม
ใช่
คือต่อให้เราไม่เราออกกฎหมายว่าฆ่าเราฆ่าคนไม่ผิดกฎหมายอะแต่ใช่ว่าเราจะอนุญาตให้คุณฆ่าคนซะหน่อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่
ซึ่งมันเป็นกฎที่ทุกคนรู้ว่าการฆ่าคนเป็นสิ่งไม่ดีอะ
อืม
จริงๆการฆ่าคนก็ถือว่าได้นะ
ใช่ ไม่หรอกมันก็แบบเรามันก็มันจะอยู่ในกฎของศาสนาคือปาณาติปาตาปาณาติปาตาเออใช่
ตาม ตามนิยาย
ซึ่งเราอ่ะจะไม่สามารถทำร้ายสิ่งมีชีวิตได้
อืม
อ่ะอันนี้ก็คือคือกฎของศาสนาที่ถูกบอกเล่ากันมา อย่างเช่นว่าพระพูดหรืออาจารย์พูดในคาบพุทธศาสนาอะไรก็แล้วแต่
อืม
อืม
ซึ่งมันมันเราแทบจะหาไม่ได้เลยจริงๆนะ
ใช่ คือถ้าไม่ใช่สิ่งที่แบบเป็นโลกอิเซไกต่างโลกหรือแบบในลักษณะของแบบโลกในนิยายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก
อืม
อืม
ก็อันนี้ลองให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันมาดีกว่า เพราะเราเองเราคิดไม่ออกเลย
ใช่
แบบว่าอยากให้ทุกคนมาแสดงความคิดเห็นกันเนาะว่าแบบ ไอสิ่งนั้นอะที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นกฎ และทุกคนรู้เนี่ย
อืม
ทุกคนคิดว่ามีอะไรบ้างดีกว่า
อืมใช่
อืม เพราะเราคิดไม่ออกเลย อ่ะ วันนี้ก็คลิปมันยาวมากแล้วเนาะ
ใช่
ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ
อืม
เพราะบางทีเราอัพคลิปแล้วมันไม่แจ้งเตือนเนาะ ยังไงก็แบบอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ตอบคำถามกันด้วยนะคะ
ใช่ อืม
อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย